มีความสุขสนุกกันไหมครับวันนี้ สนุกนะครับ ผมขอเสียงสักหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ โอ้ กำลังใจเปี่ยมล้นนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ วันนี้ถือว่าหมดหน้าที่ของน้องเลโอแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ ไว้มีโอกาสในครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ มาสนุกด้วยกันใหม่ นะครับ วันนี้น้องเลโอผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ อ่ะ อะไรนะ วันนี้ยังไม่มีสักภาพเลย อยากได้สักภาพเหรอครับ ฮะ อ๋อ ป้าป้าบ ป้าป้าบแล้วฮะ เวลาเหลือไหมครับ ไม่เหลือแล้ว ผมอยากร้องให้นะครับ แต่น่าเสียดายเวลาเราไม่เหลือแล้วนะครับ เรามีคิวที่ต้องเป็นต่อๆไป ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่หกแล้วกันนะครับ วันที่หกนะครับ ใครที่ว่างหรือว่าอยู่แถวไหนก็ มาสนุกกันได้ครับ ผมวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ อ่า นะฮะ วันนี้หมดหน้าที่น้องโลแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับทีมพี่ๆแดนเซอร์น้องโลด้วยครับ นะฮะ อ่ะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ เตรียมตัวให้พร้อมนะฮะ แต่งหน้าแต่งตาให้พร้อมนะฮะ
โอเคค่ะ ด้านล่าง